สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินทบบัณฑิตนะฮะ พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมกับฟูโซ่ตัวใหม่เลยครับท่านผู้ชมใหม่กิ๊บเลยนะ กับหจก.ภูมิชิตคอนสตรักชั่นนะครับบุรีรัมย์ เป็นไงบ้างฮะหน้าตาเขาเหมือนเบนซ์ไหม แน่นอนฮะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ไปอยู่กับพี่ใหญ่เรียบร้อยนะฮะ ไปอยู่กับเบนซ์ เราเรียกว่าเป็น Daimler Truck นะครับอยู่ในเครือของเขา เพราะว่าในเครือนี้เขาก็จะมี ทั้งรถแวนรถเก๋งแล้วก็รถบรรทุกนะครับ แบ่งลายเส้นกันไปก็คือ car แล้วก็แวน ต่อมาครับก็จะเป็น truck and bus นะครับ ลายเส้นที่3ก็คือน่าจะเป็นพวกไฟแนนซ์ของเขานะฮะหลักๆเขาก็แบ่งกลุ่มธุรกิจออกไปประมาณนี้ ที่เรารู้จักกันนะครับก็คือเบนซ์แน่นอนแหละครับ มิตซูบิชิก็คือหนึ่งในบริษัท ที่อยู่ในของเดมเลอร์ครับคุณผู้ชม สิ่งที่ได้มาของ ฟูโซ่นะครับก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็การแชร์แพลตฟอร์มการแชร์เรื่องของ เทคโนโลยีการเครื่องจักรพวกนี้แหละฮะ โอ้ฝั่งนี้ใส่เยอะครับเริ่มแบกกันละ เอาอันนี้ก็ใหม่ครับ ใหม่กิ๊บเลย280แรงม้านะครับท่านผู้ชม บ้านเรานี่เมื่อก่อนฮอตฮิตมาก แต่ว่าตอนนี้นี่ รู้สึกว่ามันจะ drop ลงไปหน่อยนึง มาอยู่บ้านใหม่แล้วนะฮะการตลาด มันจะไปทับกันไหมระหว่างเบนซ์กับมิตซู เขาก็วาง เขาเรียกว่าวาง character ไว้นะครับให้เจ้า ฟูโซ่ Truck นี่แหละ เป็นราชาหลังราชาในบ่อดินเหมือนเดิมฮะ เป็นเจ้าแห่งการบรรทุกนะฮะส่วนตัวเบนซ์ครับเขาก็วาง character ไว้ให้เป็น พระเอกหลังถนนว่ากันอย่างนั้นนะฮะ เอา280แรงม้าครับท่านผู้ชม เมื่อก่อนมี2427นะ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วครับหัวใจใหม่แพลตฟอร์มใหม่ถังน้ำมันใหม่ ก็เรียกได้ว่าแชร์มาจากตัวของเบนซ์เกือบหมดเลยครับท่านผู้ชม เอาช่วงล่างเป็นแบบ V-Type นะครับ รับแรงบิด ได้เยอะขึ้น 10 น็อตเหมือนเดิมฮะ เอ๊ะ รุ่นก่อนนั้น10 น็อตไหมผมก็ลืมนับเลย <laughs> ตัวนี้10 น็อตแน่นอนครับ รุ่นใหม่ฮะ เอ๊ะแต่ทำไมหัวเก๋งเขาเล็กลง มีแคปนะมีแคป นอนได้ฮะ พับเบาะแล้วก็นอนได้ครับ โกเบ Mark 3นะฮะท่านผู้ชม เดิมทีเป็นสีเหลืองครับ วันนี้ ทำสีมาใหม่ช่วงล่างอัพมาใหม่ฮะ เจ้าของพร้อมบอกขายครับผู้ชม ดูระบบเครื่องยังใช้ได้ครับ ควันไม่เยอะครับท่านผู้ชม แม่เอาแล้วสิอ่ะมาดูแรงของ FUSO เขา เขาบอกว่า8เกียร์ครับผู้ชม เป็นเกียร์ตบ ระบบเหมือนกับ ZF นี่แหละ โอ้แรงใช้ได้เลย แม่เจอดินแบบนี้ฮะ อ่ะไปดูฝั่งของวอลโว่บ้างครับผู้ชม ตักใส่ FUSO 245คันนี้24ครับผู้ชม นี้มาเจอ26เราบ้าง FM 8J 8J นี่260นะครับ กำลังฮอตฮิตฮะ เป็นรถทางเลือกเอาไว้สำหรับงานบ่อดินนะครับ ที่ไม่ต้องการเดินทางไกล วิ่งกันได้ใกล้ในระยะรัศมีใช้งานประมาณนี้แหละ ถ้าเกิดว่าต้องการไกลๆอย่างนั้นก็จะเป็นพวก344 380นะครับท่านผู้ชม ถังน้ำมันใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย กำลังฮอตฮิตครับ รั้วสีไม้ทรงสามมิตร นี่คือกระบะสามมิตรนะฮะ ตอนนี้บ้านเราก็กำลังฮอตฮิตเหมือนกันสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนทรงกระบะ ผมพาไปดูอู่นะครับในการรับทำกระบะ แม่เบลอๆหน่อย <laughs> งานน่าจะนานอยู่ครับ จุดตรงนี้ฮะ 400,000 คิว 400,000 คิวนี่ก็ หลายเดือนพอสมควรครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า 4 เดือน จากนี้ไปก็คงสบายแล้วฮะ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนเป็นหน้าแล้งฮะ เข้าสู่หน้าขุดเต็มตัว เอาครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปรถก็คงจะเยอะขึ้นแหละครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะฮะ พาท่านผู้ชมมารับชมทั้ง FUSO 28 แล้วก็ตัว Hino Victor นะครับท่านผู้ชม FM8J 260 260 นี่หัวเขาไม่สูงนะ ถ้าเป็นพวก 344 380 นะ หัวสูงกว่านี้หน่อยนึง ทางโชเฟอร์บอกว่า อารมณ์การขับครับ ยกให้พี่โน่เลย วัดกันแล้วกับทางหนืดๆฮะ นี่ เอาละสิ โอ้ ตัวปลิวเหมือนกันละครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะฮะในช็อตนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมกันมาลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ